แม้บางครั้งจะกล่าวสัตว์ปฏิญาณสมบทสาบานตนเพื่อเป็นที่เชื่อถือในความสัตย์ความจริงแล้วก็มักจะกล่าวอ้างอยู่เสมอว่าถ้าไม่จริงขอให้พระแก้วพระการหักคอเท่าที่มีหลักฐานยืนยันได้ถึงการมีวัด แนวพระบรมหาราชวังก็ได้มีมาแล้วตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีทางแถบแม่น้ำยมส่วนพระนครเสีอยุธยาน,นั้นก็มีวัดพระศรีสันเพชรเป็นวัดที่อยู่ในเขตพระราชฐานเช่นเดียวกันและต้องเป็นวัดที่ไม่มีพระภิสุสงฆ์จำพรรษาอยู่ ดังนั้นวัดพระเสียรัตนศาสดารามก็คือวัดภายในพระบรมหาราชวังอย่างคติวัดพระศรีสันเพชของกรุงเสียยยอยุธยาและยังเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตพระพุทธปัติมากรสําคัญยิ่งเป็นหลักชัยของพระมหานครกรุงรัตนโกสินทร์เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่องคณะแลบสวัสดีครับ โดยวัดพระศรีรัตนศาสดารามอันเป็นวัดภายในพระบรมมหาราชวังอยู่ในเขตพระราชฐานสืบตามคติยะโบราณราชประเพณีที่มีมาช้านานก็ด้วยในฐานะที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงถือเป็นเอกอัคราศาสนุปัมถกของพระบวรพุทธศาสนาซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์มีความหมายมุ่งว่าพระมหานครแห่งนี้ใช้เป็นที่เก็บ เป็นที่รักษาเป็นที่ประดิษฐานซึ่งพระแก้วมณีมรกตสีเขียวซึ่งสำเร็จด้วยฝีมือของพระอินทร์เป็นผู้สั่งให้สร้างขึ้นโดยในช่างสวรรค์ใจความเหล่านี้จึงกลายเป็นที่มาแห่งนามของพระมหาคนครนี้ว่ากรุงเทพพระมหาคนครอมอรรตนโกสิน์ ซึ่งพระแก้มมรกตองค์นี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่4เคยทรงตรัสถึงอยู่ว่าเป็นพระคู่พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งโดยนับตั้งแต่ที่พระองค์ท่านได้เป็นจอมทัพขึ้นไปปราบเวียงจันท์ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้แล้วจึงได้อัเชิญพระแก้มมรกตลงมาสถิตอยู่ที่ประรำอยู่ระหว่างพระอุโบสถกับพระปรางวัดอรุณ แต่ยังไม่ทันสร้างที่ประดิษฐานให้แล้วเสร็จก็มีเหตุบังเอิญให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบรุรีมีพระจริตฟั่นเฟือนไปก่อให้เกิดจาราจนขึ้นในแผ่นดินนั้นทําให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ,ฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชการที่หนึ่งจึงต้องเสด็จกลับม,มาจากศึกที่กัมพูชาเพื่อเข้ามาระง,งับจาราจนแล้วเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ฉะนั้นราชการที่หนึ่งพระองค์ท่านจึงได้เชิญเอาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก้วมรกตนี้มาประดิษฐานไว้นพระอุโบสถนาวาพระเสียรัตนาศาสดารามเพื่อเป็นมิ่งขวัญมงคลแก่พระมหานครสื่อมาตราบเท่าทุกวันนี้ และสุดท้ายนี้บรรดาประชาราษฎรทั่วไปต่างก็เคยพากันนับถือปฏิบัติบูบชาสักการะมิเว้นวันแม้บางครั้งจะกล่าวสัตว์ปฏิยานสมบทสาบานตนเพื่อให้เป็นที่เชื่อถือในความสัตย์ความจริงแล้วก็มักจะกล่าวอ้างอยู่เสมอว่าถ้าไม่จริงขอให้พระแก้วพระการหักคอทั้งที่พระแก้วปรากฏนั้น ก็เป็นเพียงพระพุทธรูปองค์หนึ่งเท่านั้นแต่ได้มีความหมายต่อพระแก้วมรกตไปในทางความขลังความศักดิ์สิทธิ์มีทธิ์เมียมนาจเสมอด้วยพระยมหรือพระการที่สามารถผลานชีวิตสัตว์ได้เลยทีเดียวและบางทีก็มีการบนพระแก้วด้วยไข่ต้มเป็นร้อยร้อยฟองขึ้นไปก็มีซึ่งความเชื่อถือเช่นนี้บังเกิดจากที่ทัวราษฎรซึ่งเลื่อมใสในองค์พระมหากษัตริย์ของตนแม้สิ่งที่เป็นรัตนมงคลพระพุทธรูปที่เป็นปูชนียวัตถุที่ ที่องค์พระหมหากษัตริย์ทรงสการะบูชาก็เลยเชื่อถือกันเองว่าพระพุทธรูปนั้นต้องมีฤทธิ์เมียมนาจไปตามพระราชอำนาจแห่งองค์พระหมหากษัตริย์ที่ราชเจ้านั้นไปด้วยจนกลายมาเป็นคติความเชื่อเช่นนี้นั่นเองเพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงคณะหลัคช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์